ไปพึงพากันตั้งใจทองรวมใจของตนให้นแน่วแน่เวลานี้เรามาประชุมกันก็เพื่อที่จะฝึกค้นจิตใจนี่ให้สงบระงับไม่เชื่อไม่ใช่เพื่อกิจธุระอย่างอื่นการที่ใจนี้มันจะสงบลงได้ พอใส่ความพอใจในความสงบถ้าไม่พอใจในความสงบแล้วทำยังไงมันก็สงบลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำความพอใจว่าความสงบนี่แหละเป็นยอดแห่งความสุขเราทำอะไรในโลกอันนี้ ก็เพื่อความสุขนั่นแหละทำบุญกุศลทำความดีต่างๆก็เพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขให้รู้จักจุดมุ่งหมายของตนทีนี้ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ความสงบใจสุขอย่างอื่นนั้นมันสุขอิงอาศัยวัตถุสิ่งของ เมื่อสิ่งของเหล่านั้นหมดไปความสุขก็หมดไปตามกันความสุขเท่เกิดจากการทำใจให้สงบไม่ได้อิงอาศัยสิ่งใดไม่ได้อาศัยวิวัตถุสิ่งของอันใดมาเป็นอารมณ์มีแต่ความสงบกับสติประคองอยู่ เท่านั้นนี่มันถึงเป็นความสุขอันแน่นอนเม่สังขารร่างกายนี่มันจะวิบัติแปลพวนไปแต่จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมไม่แปลไปตามสังขารร่างกายยังให้เข้าใจอย่างนั้นการปฏิบัติธรมนะอมมุ่งหมาย ให้รู้จักความมุ่งหมายถ้าเราไม่จักความมุ่งหมายไม่รู้จักความมุ่งหมายแล้วก็ก็ไม่พอใจที่จะทำการทำความเพียรก็ไม่เต็มที่ถ้าเรารู้จักความมุ่งหมายอย่างว่าน,นี่นะมันก็ขยันสิเพอต้องการความสุขที่แท้จริง พามันถกอันจอมปลอมนั้นเราได้รับมันมาแล้วนับชาติไม่ทวนเลยจะเกิดเป็นอะไรอะไรก็อาศัยอมิตรสุขนั่นแหละถ้าถ้าบุญกุศลตกแต่งนะอาศัยวัตถุต่างๆหยาบบ้างละเอียดบ้าง ถ้าเป็นสมบัติของเทวดาอย่างนี้มันก็เป็นของละเอียดได้ความสุขอันอันละเอียดเข้าไปหน่อยหนึ่งเรียกว่าความสุขอันละเอียดเข้าไปกว่าความสุขของมนุษย์มนุษย์นี่มันอาศัยรูปหยาบเพราะฉะนั้นความสุขจึงไม่ประณีตเหมือนอย่างสุขในสวรรค์ ส่วนความสุขอันเกิดจากในขัมมะคือจิตใจห่างจากกามคุณไม่วิตกไม่วิจาร์ไปในกามทั้งหลายในลาบในยศในสนเสริญต่างๆหมูนี มันเป็นความสุขที่ไม่ยึงอาศัยสิ่งใดเหตุต่างนั้นมันจึงมีความสุขสม่ำเสมอไปต้องให้เข้าใจคนส่วนมากมันก็ไม่เข้าใจความสุขอย่างที่ว่านี่แหละเึกว่ามีเงินมากๆแล้วก็มีความสุขมันเข้าใจกันเป็นอย่างนั้นไปคนส่วนมากไม่ใช่นะ มีเงินมา,มากๆแล้วมันจะมีความสุขมาที่ไหนอ่ะทุกข์ก็ทุกข์ชั่วคราวอย่างว่านั่นเนี่ยแล้วความทุกข์มันมีเพราะเงินนั่นก็ไม่ใช่น้อยอ่ะบางทีก็เลยเอาชีวิตไปพรีเงินซ้ำเป็นไรโจรเขาไปจี้ไปล้นเสียดายเงินต่อสู้กับเขาเขาก็ยิงเอาเสียตาย ต่เขาก็ขนเอาเงินตัวเองไปอย่างนี้มีอยู่ถมไปนั่นแหบุคคลพู้าอิงอาศัยความสุขอันเกิดจาก,กวัตถุสิ่งของดังกล่าวมานั้นมันมีทุกข์เจือปนอยู่มากมายต้องเข้าใจการที่เรามาทำใจให้ พลาดจากอารมณ์เหล่านั้นหรือให้อารมณ์เหล่านั้นพลากไปอย่าให้มันมาปรากฏอยู่ในมโนทวารให้มันปรากฏแต่ความรู้สึกกับสติอยู่ภายในเนี่ยนั่นนะสงบแนวอยู่ภายในนี่ไม่ได้อิงอาศัยสิ่งใดมันก็อยู่ได้ มันอยู่ได้เพราะเหตุว่ามันไม่มีอารมณ์มายั่วยวนชวนให้คิดให้ปรุงให้แต่งหรือว่ามันไม่มีตัณหามากระชิบจิตใจนี้ให้คิดให้อยากได้อะไรต่ออะไร <c oughs> เหตุดังนั้นมันถึงสงบอยู่ได้จิตนี้นะโดยลำพังไม่ต้องอาศัยสิ่งใด มันก็สงบอยู่ได้แล้วก็เป็นสุกขสบายเพราะคนเราเนี่ยจะเป็นทุกข์กาบความกัง,งวลกัง,งวลในเรื่องนั้นกัง,งวลในเรื่องนี้ภายนอกกับบ้างภายในบ้างกัง,งวลกับภายในก็ได้แก่กัง,งวลกับสังขารร่างกายอันนี้แหละ ทันพอมันเจ็บไข้ได้ป่วยลงไปอวิตกวิจารณ์ร่างกายนี่เจ็บไข้ได้ป่วยจะหายหรือไม่หนอหรือจะตายท่านก็วิตกวิจาร์ไปอยู่อย่างนี้ไอความยึดมั่นถือมั่นมันเป็นยังไัเนี่ยความผูกพันกับภายนอก อันนั้นของเราควรจะมีอันนี้ควรจัดได้เพราะคนอื่นเขายังมีทำไมเราไม่มีลาบก็ดียศก็ดีถ้าคำสรเสริญเยินโยต่างๆมูนี้มันควรจะมีทำไมเราถึงไม่มีเหมือนเขามันวิตกวิจารณ์ป้าอย่างนี้เนะย มีตกเท่าไรยิ่งเกิดตัญหาความทะเยอทะยานอยากเข้าไปเท่านั้นจิตใจก็ว่าวุ่นอันนี้แหละเรียกว่าความทุกข์ทุกข์ใจหัวใจวันไหวใจไม่สงบอยู่คงที่เสียใจดีใจไปกับเรื่องต่าง เมื่อร่างกายวิบัติลงระปเสียใจเมื่อสมบัติภายนอกสูญหายไปก็เสียใจเศร้าโศกปิตกวิจารทำอย่างไรหนอถึงจะได้คืนมาทำอย่างไรหนอร่างกายนี่จึงจะหายโรคหายภัยหรือเราจะตายเสีย มันวิตกวิจาร์เข้าไปเท่าไรก็ยิ่งเป็นทุกข์ใจเท่านั้นเนี่ยความกังวลนะคนเราจะเป็นทุกข์ก็เพราะใจมันกังวลอย่างว่านี่นะเฮ้ถ้าเรามาฝึกใจนี่ให้มันเข้มแข็งบำเพ็ญตนเป็นนักเสียสละลงไปไม่สละจำเป็นก็ต้องไดส้สละ พอเมื่อความตายมาถึงแล้วมันก็ต้องสละทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะห่วงไงเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่มันก็ต้องพัดภากจากกันไปไม่สมบัติภายนอกพัดภากไปก็กายสมบัติคือร่างกายอันนี้ก็พัดภากไปนั่นก็เป็นอยู่เนี่ยโลกสันนิวัติอันนี้ ผู้ที่ฝึกขนอารมณ์จิตใจให้เข้าถึงความสงบแล้วมาพิจารณาถึงความจริงของชีวิตดังกล่าวมานี้แล้วก็บันเทาเสียได้ซึ่งความเศร้าโศกเสียใจพิรายลำพันธ์ต่างๆเนื่องจากความมันเห็นแจ้งนี้ว่าร่างกายสังขารหรือว่าวัตถุสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของเราของเขาอมันเกิดแล้วก็ดับอยู่กับโลกอันนี้สิ่งใดเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งนั้นก็แรปรปรวนแตกดับไปตามการตามเวลาของมันไออย่างนี้นะมันมันเป็นเรื่องธรรมดาเนะี่ยแต่คนเราไม่ยอมรับความจริงของโลก ของร่างกายสังขารน,นี่เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นทุกข์ถ้าจิตนี้มีปัญญาพิจารณาเห็นความจริงลงไปแล้วก็ยอมรับความจริงเหล่านี้แล้วก็วางเฉยโอความจริงก็นไมความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบังคับไม่ได้มันไม่เป็นไปตามใจหวัง ไม่ใช่ของเราอะจะไปเสียใจดีใจกับมันทำไมปัญญาก็สอนจิตเข้าไปอย่างนี้เมื่อจิตเห็นชอบตามปัญญาแล้วมันก็วางเฉยลงได้ก็ไม่เศร้าโศกไม่เสียใจมานนี่นั่นแหละเนียกว่าความทุกข์ทางใจมันดับลงความทุกข์ทางใจมันก็มาจากเหตุ อย่างที่ว่ามานี่แหละถ้าดับเหตุนี้แล้วความทุกข์ทางใจก็ดับไปนี่มันต้องเข้าใจสมกับพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าเยธรรมาเหตุปับพวาเยสั้งเหตรงตถาคะโต เตสันจะนิโรโทรจักเอวังวาดีมหาตมาโนแปลว่าทำทั้งหลายเกิดจากเหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นและทรงแสดงความดับแห่งธรรมนั้นพระมหาสมณะทรงตรัสอย่างนี้ อันนี้นะว่าเป็นภาติตท,ที่เราจะต้องเอาไปคิดไปตรองให้รู้ให้เห็นด้วยตนเองพระองค์ทรงตรัสว่าทำดังหลายไหลามาแต่เหตุมีเหตุเป็นเดนเกิดไมยเอาทรรมที่เป็นกุศลและทรรมที่เป็นอกุศลหรือทรรมที่เป็นอัพยากตา ธรรมที่เป็นกุศลมันเกิดขึ้นจากความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่แหละความไม่โลภก,ก็เป็นเหตุให้บริจาคทานความไม่โกรธก็เป็นเหตุให้รักษาศีลไม่เบียดเบียนใครรู้จ,จักให้เอาไปแก่บุคคลอื่นและตัดอื่นนี่ความไม่หลงได้แก่ ความรู้แจ้งในเรื่องบาปบุญคุณโทษตามเป็นจริงแล้วเพียรละบาปออกไปให้หมดเพียนบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดขึ้นในตนเพราะเชื่อแน่ว่าเห็นแจ้งว่าบุญกุศลเท่านั้นจะอำนวยความสุขให้แก่บุคคลผู้ทำความดีต่างๆในโลกนี้นอกจากบุญกุศลแล้วไม่มีอะไร ที่จะมาอำนวยความสุขให้ตลอดถึงพระนิพพานผู้จะบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานได้ก็ต้องอาศัยบุญกุศลโดยแท้จริงจะไปอาศัยอย่างอื่นไปพระนิพพานไม่ได้และความไม่หลงไหลในธาตุสี่ขันธ์ห้าเห็นแจ้งตามเป็นจริง ไม่ถือว่าเป็นเราเป็นของของเราเป็นแต่สภาวธรรมอาศัยกันอยู่เมื่อเหตุเมืื่่ออเมมหดเหตุปัจจัยแล้วมันก็แตกดับทำลายไปรูปนามเหล่านี้เห็นแจ้งอยู่อย่างนี้เรียกว่าความไม่หลงเป็นเหตุให้ภาวนามองเห็นสังขารนามรูปตามเป็นจริงนี่แหละ ทำที่เป็นฝ่ายกุศลนะเป็นอย่างนี้ทำที่เป็นฝ่ายอากุศลมันก็ครงกันข้ามนั่นแหละเมื่อบุคคลมีความโลภความตนีแล้วก็ไม่ไม่ได้บริจาคทานเป็นคนเห็นแก่ตัวได้อะไรมาแล้วก็มีแต่หวงแหนไว้แม่เหลือใช้เหลือจ่ายก็ไม่ แจกกายให้คนอื่นเก็บสะสมว่าอย่างนั้นแหละเมื่อตัวตายลงแล้วก็เป็นของผู้อื่นไปทรัพย์สมบัติที่ตนหามาได้ไมันมีประโยชน์อะไรเลยแก่ตัวเองเนี่ยความโลภความตนีนาหน้าสังเวชจริงๆนะถ้าเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ใดแล้วทำให้คนผู้นั้นเป็นคนจนนะ คนรวยจะรวยแต่ทรัพย์ภายนอกแต่จนทรัพย์ภายในคือบุญกุศลเป็น<ม>อย่างนั้นความโกรธคือความไม่มีเมตตาธรรมกรุณาธรรมความไม่ตั้งเจตนาวิรัิละเว้นจากกรรมันชั่วต่างๆเหตุนั้นท่านยึงว่ามันเป็นอกุศลนั่นแหละเป็น ธรรมที่เป็นฝักฝ่ในทางอากุศลความหลงกับความไม่รู้จริงในสังขารน,นามรูปอันนี้ตามเป็นจริงไม่รู้จากบาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือใช่ไมมไปหรือไม่ใช่ประโยชน์ตลอดถึงประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานก็ไม่รู้เมื่อบุคคลหลงไม่รู้ตามเป็นจริงแล้ว เมื่อไม่รู้จักบาปว่ามันให้โทษยังไงมันก็ไปทําบาปเมื่อไม่รู้จักบุญมันก็ทําบุญไม่เป็นนี่ลักษณะความหลงเป็นอย่างนี้ไม่ทราบบุญเป็นยังไงบาปเป็นยังไงมืดตื้อเลยภายในใจิตใจหรือทางออกจากทุกข์ไม่ทราบว่าออกทางไหน ไม่รู้เลยน,นั่นอดังนั้นนะท่านจึงจัดว่าเป็นธรรมฝ่ายอกุศลพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้บำเพ็ญกุศลธรรมให้เกิดขึ้นเพื่อละอกุศลธรรมก็หมวามว่าเมื่อใจเรา น้อมไปในทางกุศลพอใจในทางบุญกุศลแล้วมันก็สละักทำมันเป็นฝ่ายอากุศลก็อย่างเช่นเราเห็นได้ชัดเมื่อบุคคลได้ทานได้อย่างนี้นะมันก็เป็นการสละความโลภความตนีนี่อันเป็นฝ่ายอากุศลออกไปมันจึงให้ทานได้ท่านบุคคล สมัานมั่นในศีลอย่างนี้มันก็จึงบรรเทาความโกรธลงได้ถ้าไม่สมัทานมั่นในศีลแล้วแน่นอนความโกรธมันก็หนาแน่นขึ้นเพราะว่าสิ่งที่มายั่วยวนชวนให้โกรธชวนให้โกรธชวนให้พยาบาทเบียดเบียนะมีอยู่มากมายในโลกนี้นะดังนั้นเมื่อบุคคลไม่ สมทานมั่นในสินแล้วมันถึงเบียดเบียนกันได้ฆ่ากันตายทุกวันเลยอย่างนี้แหละทำเป็นฝ่ายอกุศลนะมันมีแต่เรื่องวุ่นวายมันเป็นอย่างนั้นแม้ความหลงก็เหมือนกันเมื่อมันเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ใดแล้วมันก็ทำให้คนนั้น เข้าใจผิดเห็นผิดเป็นชอบไปเห็นบุญว่าเป็นบาปเห็นบาปเป็นบุญไปอืมอย่างนี้แหละเห็นของไม่สวยไม่งามก็ว่าสวยว่างามไปเห็นของไม่เที่ยงก็ว่าเป็นของเที่ยงไปเห็นความทุกข์ทนได้ยากลำบากแห่งร่างกายทั้งฐานอันนี้ว่ามีความสุขสบายไป นี่เรียกว่าความหลงอันเป็นฝ่ายอกุศลมันก็เป็นอย่างนี้แหละเมื่อบุคคลเราเห็นผิดเป็นชอบไปแล้วมันทำบาปได้ทำบุญไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นนะผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่มันต้องพิจารณาให้รู้ ทั้งฝ่ายกุศลทั้งฝ่ายอกุศลต้องรู้ทั้งสองอย่างคำว่ารู้ในที่นี้หมายเอาว่ารู้ว่าฝ่ายกุศลนั่นน่ะเมื่อบุคคลสะสมไม่เกิดมีแล้วมันอํานวยความสุดสูขใข้อย่างนี้อย่างนี้เป็นความจริงอย่างนี้นะนี่แต่ว่ารู้แจ้งในฝ่ายกุศลทมตลอดถึง กุศลธรรมนี่นำให้บุคคลหลุดพ้นจากทุกภายในสงสารบรรลุถึงซึ่งปณิพานก็เพราะบำเพ็ญกุศลธรรมนี่แหละให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปต้องพิจารณาเห็นอย่างนี้ใจมันยังดูดดืม่มเช่นอย่างว่าเมื่อบุคคลละความโกรธได้อย่างนี้นะ ใครมายั่วยวนให้โกรธก็ไม่โกรธใครมากระทัฟกระทั่งก็ให้อภัยเข้าไปเลยอย่างนี้นะมันเป็นบุญกุศลไม่ใช่น้อยเป็นกุศลคือมันเป็นความฉลาดของดวงจิตจิตนั้นมองเห็นแล้วว่าถ้าโกรธตอบมันจะเป็นเวรเป็นภัยต่อกันไปไม่มีเวลาสิ้นสุดลงได้มันมองเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้นะ นั่นแหละมันจึงอภัยให้ไปอย่าให้เป็นเวรเป็นกรรมติดต่อกันไปเป็นอย่างนั้นผู้รู้ธรรมนะ <c oughs> อันนี้แหละเราต้องเรียนรู้่ทำรรได้เป็นฝ่ายกุศลเนี่ยการภาวนาอย่างนี้นะมันเป็นบุญกุศลอย่างสูงน่ะ เมื่อบุคคลมาระงับนิวราณา์่ธรรมทั้งห้านี่ออกจากจิตใจตรงได้ในขณะนั่งภาวนาอยู่ mm. ในขณะที่นั่งภาวนาใจสงบอยู่อย่างเงี้ความรักก็ไม่วิตกวิจารขึ้นมาในใจความชังก็ไม่ปรากฏความมยตาบาตจองเวนอะไรก็ไม่มีภายในจิตใจเนี่ย <c oughs> ความง่วงเหงาหาวนอนก็ไม่มีกายก็สดชื่นจิตใจก็ลื่นเลิงใจก็เบิกบานอยู่ด้วยความสงบอย่างนี้แหละแล้วก็จิตก็ไม่ฟุ้งซ่านในขณะนั้นอิ่มความคิดหมดแล้วไม่ต้องการคิดไปไหนเพรเห็นรสชาติแห่งความสงบเพรามันเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยม เหตุฉะนั้นมันจึงไม่ต้องการอยากคิดฟุ้งซ่านเพราะการคิดไปไม่หยุดไม่ยั้งเป็นทุกข์มันเห็นอย่างนี้แล้วมันถึงยุติลงได้ความคิดหนึ่งก็รู้ชัดอยู่ว่าความสงสัยในใจไม่มีในเรื่องบาปบ,บุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์มูนี่เราเข้าใจชัดเจนอยู่แล้ว บุญเกิดขึ้นแล้วทำใจให้สบายเบิกบานนี่จะสงสัยอะไรนะเมื่อตนทำใจให้เบิกบานผ่องใสได้ก็ชื่อว่าก็รู้ว่าบุญนะีมันเกิดขึ้นในใจมาเมื่อมันเกิดขึ้นในใจก็ทำใจให้เราร้อนทำใจให้มัวหมองเป็นคนชอบโกรธชอบโมโหโทโส อยู่บ่อยๆน,น,นั่นนั่นนั่นเรียกว่าบาปอากุศลมันเกิดขึ้นในใจมันยึงทำใจเศร้าหมองขุนมัวพุ่งสร้างลำคัานไปต่งตางๆน,นานานี่แหละด <c oughs> ังนั้นะนให้พากันพิจารณาให้เห็นฝ่ายอากุศลนี่ก็ให้รู้ให้เข้าใจ ความสงสัยลังเลวนี่นะมันเป็นฝักฝ่ายในทางอากุศลทั้งนั้นแหละอกุศลแปลว่าความไม่ฉลาดความไม่ฉลาดไม่สามารถจะแก้กความสงสัยในจิตใจของตนได้ปล่อยความสงสัยเสียบแทงจิตใจอยู่อย่างนั้นอันนี้นะควรพากันพิจารณาให้มันเห็น เมื่อดีอวรนละนะทำห้าอย่างเนี้มันสงบระง,งับออกไปจาก,กจิตใจในใจก็บอกเบิกบานผ่องใสใจก็สงบเยือกเย็นหายกังวลอัเลยนี่ลักษณะของจิตที่สงบเป็นสมาธิ เราก็รู้ได้ว่านิวรณ์ห้าดับลงไปเพราะฉะนั้นพึ่งทำใจของตนให้เป็นไปตามที่แนะนำสั่งสอนมาดังกล่าวมาคันที่มานั่งสมาธิภาวนานี่ไม่ไหวเหนื่อยก็เหนื่อยง่วงเหงาก็ง่วงเหงาทารพัดนั่นแหละ กิเรเบปธรรมมันครอบงำเอาให้รู้ถ้าผู้ใดเป็นเช่นนั้นต้องต่อสู้ต้องกำจัดมันถ้าอยากพ้นทุกข์นะต้องหาอุบายวิธีแก้ไขไม่ให้มันง่วงให้มันหายง่วงไปเมื่อนิวรณธรรมมันระง,งับไปจิตก็จึงสงบลงเป็นหนึ่งได้เลี๋ยวจเจริญปัญญาวันนี้ เง่งพิจารณานามรูปเนี้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามความเป็นจริงความเป็นจริงของธาตุสี่ขันหานี่มันก็มีลักษณะสามประการประจำอยู่อย่างนั้นแหละม,มีความไม่เที่ยงปรากฏอยู่แล้วในกายในจิตนี้นะมีความเป็นทุกข์ทนในยากทนลำบากก็ปรากฏอยู่ทุกวันเลย มีความเป็นอนัตตามไม่ใสของเราของเขาอะไรบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังมันก็ปรากฏอยู่แล้วแต่คนหากไม่พิจารณาเรื่องนั้นถ้าพิจารณาแล้วมันย่อมเห็นความจริงเหล่านี้เพราะมันมีอยู่แล้วนี้านานอใอยพากันตั้งอกตั้งใจทำความเพียรทางจิตใจเข้าไป อย่าปล่อยให้กิเลสดังกล่าวมานันครอบงมจิตมันจะนำไปสู่ทุกข์ถูกภัยใ,ในวะตะตสงสารดังแสดงมา